แจ็คกี้
ว้าย แต่งตัวอะไรของเธอเนี่ยเป็นกระเทยเหรอ
ฉันจะแต่งตัวยังไงมันก็เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของเธอ
แต่มันเสียชื่อเสียงบริษัทน่าเกลียดไม่รู้จักกาละเทศะไม่มีใครเขาทำกันอย่าทำตัวมีปัญหามากได้ปะ
น็อต ที่เรารับปากไว้อะเราทำตามสัญญาแล้วนะ
นะ ดีมากว่ายง่ายจะได้โตไวๆนะ
อะไรเนี่ย เธอมายุ่มย่ามอะไรกับแฟนฉันเนี่ย
แก้ว
คิดจะมาจ้องจับแฟนคนอื่นเขาเหรอ
แก้วมันไม่ใช่อย่างนั้น
น็อต คุณมองนางเนี่ยดีเกินไปแล้ว คุณไม่คิดเหรอว่ามันจ้องจะงาบคุณอยู่อะ
น็อตงั้นเดี๋ยวเราไปทำงานก่อนนะ
ไปได้ก็ดี ยืนอ่อยผู้อยู่ได้และอย่าให้ฉันเห็นอีกนะว่าเธอมายุ่งกับแฟนฉันอีกอะ
แก้ว มันจะเกินไปแล้วนะ ผมกับแจ็คกี้เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก พวกเราก็เป็นแค่เพื่อนไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลยนะแก้ว แล้วอย่างนะ ผมขอละ อย่าพูดจาดูถูกบูลลี่คนอื่นแบบนี้อีก แจ็คกี้เจอเรื่องแบบนี้มามากเกินไปแล้วแก้ว
น็อตคุณน่ะปกป้องมันอะ
ผมปกป้องแจ็คกี้ใช่ แล้วผมก็ปกป้องคุณด้วยนะแก้ว ผมไม่อยากเห็นแฟนของผมทำนิสัยไม่ดีเหยียดคนอื่นแบบนี้ มันไม่น่ารักเลยนะแก้ว อ๋อแล้วที่แจ็คกี้มันเอาขนมมาให้ผมเนี่ยเพราะว่าผมเป็นคนสั่งให้มันเอามาให้ผมเอง
น็อต
เชื่อผมเถอะแก้ว ผมแค่ฝากให้แจ็คกี้ซื้อขนมมาให้ มันไม่ได้เอาขนมมาอ่อยผมอย่างที่คุณคิดหรอก
น็อตคุณน่ะมองโลกในแง่ดีเกินไป สักวันเถอะมันจะปั้มคุณให้
<laughs> แก้ว ผมว่าผมเคยเล่าให้คุณฟังแล้วไม่ใช่หรอ ว่าแจ็คกี้น่ะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของผม มันไม่เคยทิ้งผมไปไหนเลยในวันที่ผมลำบากที่สุด เมื่อก่อนนะแก้ว ผมทั้งอ้วน ทั้งดำ เรียนก็ไม่เก่ง เลยโดนเพื่อนๆที่โรงเรียนแกล้งเอาบ่อยๆแต่ก็มีแจ็คกี้นี่แหละ ที่ลุกขึ้นสู้เพื่อผมเสมอ เห็นมันออนแอนออนแอนแบบนี้เนี่ย หมัดมันหนักอย่าบอกใครเลยนะ ไปทำงานได้แล้ว เดี๋ยวผมก็ต้องไปทำงานเหมือนกัน
งานนั้นเหรอ <laughs> น็อตแก้วจะบอกอะไรให้เอาบุญนะ มิสเตอร์เจสอะที่เราต้องเสนองานเขาอะเขาไม่ชอบดีลงานกับพวกผิดเพศแบบนี้หรอกจะเป็นชายก็ไม่ใช่จะเป็นหญิงก็ไม่ใช่ <laughs> ครึ่งครึ่งกลางๆแบบนั้นน่ะอย่าว่าแต่ใส่กางเกงเลยน็อตใส่กระโปรงยังไม่ได้เลย น็อตคุณมองโลกในแง่ดีเกินไปสักวันเถอะมันจะปั้มคุณให้ งานนั้นเหรอ <laughs> น็อตแก้วจะบอกอะไรให้เอาบุญนะ มิสเตอร์เจสอะที่เราต้องเสนองานเขาอะเขาไม่ชอบดีลงานกับพวกผิดเพศแบบนี้หรอกจะเป็นชายก็ไม่ใช่จะเป็นหญิงก็ไม่ใช่ <laughs> ครึ่งครึ่งกลางๆแบบนั้นน่ะอย่าว่าแต่ใส่กางเกงเลยน็อตใส่กระโปรงยังไม่ได้เลย
เรามีน็อตเป็นเพื่อนแค่คนเดียว เราไม่อยากให้น็อตเกลียดเรา
แจ็คกี้ มากินข้าวลูก ทำไมไม่ยอมลงมาสักทีนะ ให้ไปตามก่อนมะ แจ็คกี้ลูก เอ๊ มากินข้าวลูกเอ้ยแจ็คกี้เอ้ย มากินข้าวลูก แจ็คกี้แจ็คกี้ทำอะไรอยู่ลูกไม่ลูกนั่งนั่งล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 งโอ้แจ็คกี้ ไม่เอาลูก
พ่อ ทำไมแจ็คกี้ต้องเกิดมาเป็นแบบนี้ด้วย ทำไมแจ็คกี้ต้องเกิดมาผิดปกติทุกคนทำไมต้องดูถูกเหยียดหยามแจ็คกี้ทำเหมือนแจ็คกี้ไม่ใช่คนนะพ่อ
โหลูกถึงลูกจะเป็นยังไงนะพ่อยังรักลูกเสมอ ฟังพ่อนะลูก ลูกไม่ต้องฝืนใจทำเพื่อคนอื่น ทำเพื่อตัวเองดีกว่าลูก เป็นคนที่มีความสุขและไม่ต้องสนใจคำพูดของคนอื่น เพราะเขาไม่ซื้อข้าวให้เรากิน อย่าทำให้ตัวเองแบบนี้นะลูกคนที่พูดไม่ดีกับเราอ่ะเขาจะหัวเราะเยาะเรานะลูก
แต่แจ็คกี้เจ็บนะพ่อ
เจ็บก็ลุกขึ้นสู้ที่ลูก เอาคำเลวร้ายพวกนั้นน่ะมาเป็นพลังจำไว้นะลูก ลูกต้องมีชีวิตที่มีความสุข เพื่อตัวเอง เชิดหน้าเขาไว้สิลูก พ่อคนเนี้ย จะอยู่เคียงข้างลูกเสมอ
ขอบคุณครับพ่อ แจ็คกี้เข้าใจแล้วแจ็คกี้จะเป็นตัวของตัวเอง และจะทำชีวิตให้มีความสุขให้ได้
ดีลูก ดีลูก สู้ลูก
กาแฟค่ะน็อต
ใจจ้า โอ้โห ฮัลโหลแจ็คกี้ อยู่ไหนแล้วเนี่ย รีบมาเลยเดี๋ยวเราต้องเข้าประชุมเสนอโปรเจกต์ใหม่นะ เออรีบมา
น็อตคะ คนไม่มีความรับผิดชอบแบบนั้นน็อตโทรตามไปทำไมเหรอคะ
แจ็คกี้
ว้าย โอ้โห แต่งตัวอะไรของเธอเนี่ยเป็นกระเทยเหรอ
แก้ว
ฉันไม่ถือสาคนปากพร่อยอย่างเธอหรอกนะ ฉันจะแต่งตัวยังไงมันก็เรื่องของฉัน ไม่ใช่เรื่องของเธอ
แต่มันเสียชื่อเสียงบริษัท <laughs> แต่งตัวอะไรน่าเกลียดไม่รู้จักกาละเทศะ
ทำไม ฉันก็ไม่ได้แต่งตัวโป๊เหมือนเธอนี่ ไม่ถูกกาลเทศะตรงไหน
<laughs> แต่ไม่มีใครเขาทำกันอย่าทำตัวมีปัญหามากได้ปะ
ปัญหาเหรอ ถ้าเป็นปัญหา เธอก็ปล่อยให้ฉันจัดการปัญหาของฉันเอง ส่วนเธอถ้ามีปัญหาก็ไปเคลียร์ปัญหาของเธอซะ ไม่ต้องมายุ่งเรื่องชาวบ้าน น็อต อ่ะ นี่เอกสารที่เราเตรียมมา present งาน นายเอาไปแจกลูกค้านะ เป็นไง เราแต่งตัวแบบเนี้ย นายรังเกียจไหม
แจ็คกี้ <laughs> ไม่เลยเพื่อน จริงๆนายควรจะเป็นตัวของตัวเองมาตั้งนานแล้วนะ ไม่ว่านายจะเป็นยังไง นายก็จะยังเป็นเพื่อนของฉันเสมอ จิตใจของนายสำคัญกว่าอะไรทั้งนั้นนะแจ็คกี้
ขอบใจมากน็อต ที่นายอ่ะชอบมนุษย์ที่มีจิตใจเป็นมนุษย์ ไม่ใช่ชอบมนุษย์แค่ภายนอก แต่จิตใจอ่ะไม่ใช่มนุษย์
น็อต
พอแล้วแก้ว ถ้าคุณยังไม่หยุดเหยียดเพื่อนของผม เราก็คงจะคบกันต่อไม่ได้ และผมจะไม่มีวันเลิกคบเพื่อนที่ดีอย่างแจ็คกี้เพราะว่าความคิดแคบๆของคุณด้วย ไปแจ็คกี้ ได้เวลา present งานของเราแล้ว
ก็ลองดูสิ ว่าคนผิดเพศอย่างมันน่ะจะมาสู้กับคนมันสมองปกติอย่างฉันได้ยังไง
คุณหมายความว่าไงแก้ว
ก็แกจะเข้า present งานด้วยค่ะ
อะไรนะ
ดีเลย งั้นเรามาพิสูจน์กัน น็อต งานเนี้ยเดี๋ยวเราเข้าไปซีนเองนะ นายไม่ต้องช่วยเราหรอก
โอเค ยังไงนายก็เป็นคนคิดตั้งแต่ต้นจนจบอยู่แล้ว สู้เต็มที่นะเพื่อน
Okay. Well, thank you both for coming out today and showing me your proposals. I'd have to say that, Gail, your project was excellent and met all of our requirements. Jackie, I really liked some of your creative decisions, especially with the bedroom. But I can only pick one, so I would have to say the winner of this is Jackie. Jackie, congratulations. Thank you so much.
Thank you.
I'm late for my next appointment. Everyone, thank you for coming out. I really appreciate it. ขอบคุณครับ
Thank you ขอบคุณครับ
Goodbye.
เฮ้ย เก่งจังเลย
ไม่จริงอ่ะทำไมมิสเตอร์เจคไม่เลือกผลงานของฉันอ่ะเป็นไปไม่ได้อ่ะ
แจ็คกี้ นาย ไม่ใช่สิ เธอเก่งที่สุดเลยนะ ฉันภูมิใจในตัวเธอจริงๆ ไป เราไปฉลองกัน เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ไป
ไป อุ้ย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เป็นไปไม่ได้อะ
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปฉลองกัน